ตัวนี้มันเป็นสารสกัดที่เรียกว่า resveratrol นะคะ ตัวนี้เนี่ยตอนนี้ดังมากๆของแบรนด์เมดิลีน
ปกติเจอพี่จิ๊บพี่จิ๊บก็จะมีอะไรมาให้ทาแสดงว่านี้แกะทาเลยใช่ไหม
ทานค่ะ อันนี้แบบทานละ
อ๋อแกะทานโอเคไม่ทันใช่ไหมขอน้ำหน่อยเดี๋ยวกินตอนไหนล่ะ
ใช่ นี่นะคะ กินตอนไหนเนี่ยคือทานตอนไหนก็ได้เพราะว่าจริงๆวิตามินตัวนี้ที่ใช้กลไกในการย่อย 6-8 ชั่วโมงเพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้หมด
พี่จิ๊บถ้ามันทำให้ขาวอะแสดงว่ามันต้องเป็นกูต้าหรือคอลลาเจนแน่ๆเลยใช่ไหมที่เขาชงกินกันตลอดเนี้ย
ไม่ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่เลยค่ะ เพราะถ้าเป็นของพี่แล้วเนี่ยพี่จะไม่ขายกลูต้าหรือคอลลาเจนแน่นอน อันนี้นะคะเป็นสารสกัดที่เรียกว่า resveratrol แล้วก็ตัวที่ขาวเนี่ยพี่ใช้สารที่เรียกว่า ALA นะคะเป็นสารตั้งต้นกลูต้าไทโอนอีกทีนึงค่ะ
ขอเป็นตัวแม่เป็นตัวแม่เป็นตัวแม่
ใช่
คือปกติเนี่ยเรากินแต่ลูกๆอยู่เรากินปลายๆอยู่นี่เรากินหัวเลย
ทำให้ขาวได้เร็วกว่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยขาวได้ไวกว่า
โอ้โลด ในกล่องมันเป็นยังไงคะ
ค่ะ
เหมือนไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนาะมากี่ยามถึงว่าเราแอบรู้เพราะว่าเนี่ยการที่เราอยากรู้ว่าเขาใช้อะไรแล้วเขากินอะไรนะเราต้องไปบุกถึงบ้านเขาเราถึงจะรู้นะคะเพราะว่ากล่องที่กินเนี่ยเป็นอย่างนี้ค่ะอย่างนี้พอเวลาออกสื่อก็แต่งหน้านิดนึงนึกออกปะแต่จริงๆกินเป็นอย่างนี้อ๋อมันคือมันเป็นหัวเลยหัวของมันเลยคือแบบเร่งขาวแบบถึงกลิ่นมันเลยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วมันแตกต่างกับพวกกูต้ากับนั่นไงเพราะว่าพวกนั้นเขาก็ทำให้ขาวเหมือนกันนะพี่จิ๊บ
อันนี้นะคะคือการดูดซึมดีกว่าแล้วก็โมเลกุลเล็กกว่ามากๆเลยเดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูนะคะว่าโมเลกุลของเราเนี่ยเล็กกว่าประมาณ300เท่าเลยมันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวพี่จะ
300 เท่านี่คือมัน
ใช่เดี๋ยวพี่จะลองทำให้ดู
แสดงว่าผลที่ได้รับมันจะดีกว่าเยอะมาก
ดีกว่าค่ะเพราะว่าร่างกายดูดซึมได้ดีกว่าอันนี้นะคะเราก็จะเทเวโรนิก้าลงไปหนึ่งซองแล้วก็อีกแก้วหนึ่งเราจะใส่อันนี้พอเทเวโรนิก้าลงไปจะเห็นเลยนะคะว่าทิ้งตัวลงไปทางด้านล่างเลยแต่ถ้าเราเทเป็นเห็นไหมคะว่าโมเลกุลมันใหญ่
อ๋อ มันจะค้างเติ่งไว้
ใช่มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะแบบเหมือนค้างอยู่ด้านบนในขณะที่แบบอันนี้ก็คือพร้อมจะละลายแล้ว
อ่า มันเป็นโมเลกุลที่เล็กเนาะ
เออแล้วดูคนง่าย
อุ้ยหอมมาก
แต่อันนี้ก็คือแบบ
หอมมาก
อันนี้ก็สามารถที่จะเอานิ้วแบบแหย่ลงไปได้เลย
มือนิ้วไม่เปียกด้วยนี่ confirm เลย
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ร่างกายจะซึมซับเนี่ยอันนี้เขาจะเร็วกว่าด้วย
ค่ะก็คือเหมือน ได้ค่ะดูดซึมได้ดีกว่าอันนี้ก็คือโมเลกุลมันใหญ่อะค่ะดูดซึมได้ยาก
ดูความแตกต่างนะคะ ดูความแตกต่างอันนี้หอมมากเลยแต่อันนี้ก็รอนานหน่อยท้องอืดก่อนแล้วก็
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่แล้วนานไหมคะพี่จิ๊บกว่าจะเห็นผลเนี่ย
ไม่นานค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะมันใช้กลไกตัว resveratrol เนี่ยเวลาทานเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เลือดแตกตัวได้ดีและหมุนเวียนได้ดีมันก็เลยทำให้เห็นผลเร็วมากประมาณเนี่ยจริงๆทานเข้าไปเรื่องไวเนี่ยคือหน้าใสไวมากแล้วก็หลังจากนั้นจะขาวหนึ่งกล่องขาวแน่นอนค่ะ
อุ้ยอร่อย อุ้ย อ๋อ ในหนึ่งกล่อง
ใช่ค่ะ
หนึ่งกล่องมีกี่ซองคะ
หนึ่งกล่องมี30ซองค่ะขาวแน่นอน
เดือนหนึ่งด้วยเนาะไม่ต้องซื้อบ่อยเนาะเดือนหนึ่งเงินเดือนออกก็ซื้อเลยสักกล่องเว้ยอร่อยด้วย
ใช่ ใช่เมื่อก่อนพี่ดำมากเลยนะพี่ก็กินตัวนี้ตัวเดียวเลย
มีรูปไหม
มีค่ะอยู่ในโทรศัพท์พี่จะให้เดี๋ยวพี่จะให้ดูแบบแขนพี่ว่าพี่เป็นคนดำมาก
อุ้ยเลิศ นี่ไงรูปตอนดำเห็นยังเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วอะเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
โอ้ย my god
ใช่แขนพี่ดำมาก
โอ้ยทำไมทำอย่างนี้คือดูตอนนี้คือเป็นเหมือนคนละคนเลยอะ
ใช่ค่ะ
พี่จิ๊บนี่เป็นผู้ใหญ่ที่ออฟฟี่นับถือคนหนึ่งที่นางเดือดรอบรู้รอบด้านตอนแรกอะรู้เรื่องสิวมากตอนนี้คือมาพัฒนาการเป็นผิวซึ่งมันโอเคเพราะว่ากว่าจะได้มาแต่ละอย่างเนาะมันคือการ
ใช่ ใช่เป็นอาหารเสริมที่มีงานวิจัยระดับโลกด้วยค่ะตัวนี้ไม่ใช่เป็นอาหารเสริมทั่วๆไป
คิดค้นอะไรแบบนี้ อ๋อ
ค่ะ
โอเคไม่อ่อยนี่ไม่คู่ควรแน่ๆจริงๆเพราะว่าก่อนที่จะถึงมึงผ่านปากกูไปก่อน
<laughs>
นะคะในส่วนนี้นะคะ อ๋อยไม่ได้นะ
ชอบ
แล้วถ้าเกิดมันเห็นผลเร็วขนาดเนี้ยเห็นผลไวในกล่องเดียวเนี้ยพี่จิ๊บมันอันตรายไหมเอาจริงๆถามจริงเลย
ไม่อันตรายแน่นอนค่ะเพราะว่าส่วนผสมเนี่ยเรานำเข้าจากไร่ออร์แกนิกที่สวิตเซอร์แลนด์เท่านั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าใช้กลไกย่อยเนี่ยประมาณ8ชั่วโมงนะคะไม่มีสารตกค้างในร่างกายแน่นอนเพราะว่าจะค่อยๆย่อยแล้วก็ค่อยๆดูดซึมเข้าไปค่ะ
ย่อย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  มันโอเคมากมันเลิศแรงมากทุกอย่างปลอดภัย
ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
มันเป็นอะไรที่บรูซเข้าไปเลย
แล้วส่วนผสมด้านหลังกล่องทุกอย่างเนี่ยก็เป็นส่วนผสมที่ได้รับงานวิจัยจากอเมริกาทั้งหมดเลยนะคะ
มีบอกหมดเลยนะคะในส่วนของนี้นะคะอย่าได้ก๊อปกันนะคะตบคว่ำเลยนะคะชอบก๊อปกันดีนะตบเลยพี่จริงแล้วถ้าพี่กินหมดเนี้ยถ้าสมมติวันนี้พี่ให้ไปอ่ะแล้วพี่จะไปหาซื้อได้ที่ไหนอ่ะแสดงว่าต้องจองตั๋วเครื่องบินไปเพื่อไปหาเวโรนิก้าที่ต่างประเทศแน่ๆ
สวิตเซอร์แลนด์
ไม่ใช่ค่ะสั่งซื้อได้ที่นี่แล้วค่ะเพราะว่าพี่ขายเป็นคนนำเข้ามาขายเรียบร้อยแล้ว
สั่งซื้อได้ที่พี่เสื้อเขียวคนนี้แล้วนะคะเพราะว่าการช่องทางการติดต่ออยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นหาซื้อได้ไม่ต้องไปจองตั๋วนะคะแต่ว่า